สวัสดีครับ ของนี้ก็จะเป็นไก่พื้นเมืองครับผม ประดู่ดำเชียงใหม่นะครับ ก็จะมีแม่ญี่ปุ่นนะครับ มีแม่ไก่ตีอยู่สามตัวนะครับ ที่เอามาทำไก่พื้นเมืองนะครับ ก็มีแม่นี้นะครับ แล้วก็มีแม่ข้างหลังนะครับ ก็ชุดนี้ทำไก่พื้นเมืองเลยนะครับ แนวหลังจากชุดนี้ก็จะจับตัวเมียไก่ชนออกมาเพาะนะครับ นี่ เราต้องมีทุกไก่นะครับภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ ตัวนี้คือไก่ญี่ปุ่นนะครับนี่ฮะดูทรงครับไก่ญี่ปุ่นนี่หัวไม่ลงนะครับ จะยืนเชิดๆหน่อยนะครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับชุดนี้ทำไก่พื้นเมืองหมดเลยนะครับ ชุดนี้นะครับแม่กะตีสามนะครับ ประดูหางดำสามนะครับพ่อพันธุ์ตัวหนึ่งนะครับนี่ไก่ประดูครับ สวยๆเลยครับผม กิโลร้อยนะครับสามเดือน ชุดนี้ทำไก่พื้นเมืองขายนะครับผม